ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องชายครับ
ขออนุญาตทดสอบไมค์นักร้องหญิงค่ะ
สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการ พร้อมทำการแสดงแล้วครับ
บุญเอ่ย บุญหลายแน่แน่ทาน พระผู้บานเพนลำแยง พระจอมไทยไทยนี่เอ่ย ถ้วยไทยหมายนอบน้อม กะหอมหอมแห่มา นบเบื้องบาท พระถ้วยราช เนาปลาสา บารมีเกิงลา ถ้วยฝูงขาได้ส้นเพอเดนอ ละว่า พระทรงสีมุ่งเมือง พระบุญเฮืองเฮืองห้อง ถ้วยไทยขาสีเนาจอง พระพร ลำ คืนคืนเขา พะนึงดอกนี้นำไทยระบำอยู่ย้อนแอนฟอนดอกด้วยกายความมาดหมายมาคอมนบน้อมมาดอม พร ดอกแด้ไทเฮาเอ่ยย่อก่อนขึ้น เกิงกำน้ำนอมดอมพระไทยถวยสกา ย่อไหวผู้ปกเงาเผาสยามดอกแด้ไทเฮาเอ่ย
บัวนภาแดดแสงส่องเนืองงามทั่วเขตทามคานี้ หุงสีละงามย่อยยางจดห้อย พระบาท พระไทยก็ย่อยยังไทยนิสังได้เย็นยองโดยดีดามดอกดังเดียวย่อหัตถา ขึ้นเกี่ยว นาวเหนียวดอมพรคอวิ่งวอนเท วา ลีลาละลอยล่องไหลเนื่องน้องกันเขา หนบเน่าเต้าพระพรนบมาวอนให้เลิงเขาพระผู้เนาสถิตยังจอดจังนิรพาน
ข้าขอน้อมสการวานวอนเทพพระไทยขอเอกองค์พระวชิรา ที่ราคายืนมัน จอมพระพรอันใด ยิ่งใหญ่ในกองโลกาสัพพเท วตายนำน้อมทรงพระพร ทรงพระพรให้เลิงเท่าที่พระพรแด่ท่านพระองค์เอ๋ย พระองค์เอ๋ยเอ๋ยทรงทิพย์ทำรงเอ๋ย นี่อาภิลักษ์กิตการเลิศล้วนสัพพมวลมังคลาในกลุ่มโลกาให้มาทรงพระพร ไหววอนเทพพระไทยในแดนด้านดาวจอมเจ้ารัตนังสาธิตังความกังยังความให้เพื่องามดังแก้วน้อยมณี สีสยามจอมจึงทำเป็นพระไทยเฮานี้ อยู่ดีแน่ทนายเดียราคามันยืนอยู่ยิง สุปสีแม่นมิ่งซับพระสิ่งยิ่งดีเลิศล้วนบลบวนเลิศแล้วให้เป็นจังแก้วผู้ไทยเมืองสยามเถิดพระนามวชิราลงกรณ์ค่าลูกบอลความกังส่วนใส่ผ้าพรชัยมิ่งแม่นมังคลาพวงข้าไว้ว่า ทรงพระเจริญเถิด
พี่น้องเอ๋ยมาแล้วเสียงแซวแซวห้องสาน้องลาท่องเที่ยวมาฝากตอนแอนฟอนนาฏกรรมยังจื้อจำได้บ่ทันน้องเคยฝากผลงานไปปีก่อนให้ออนซ้อนทัวนาให้เอื้อยอายเคยได้เห็นเอื้อยเอ๋ยปีนี้กลับมาแล้วได้ปรับเปลี่ยนผลงานดีมีดนตรีเสพงานประชันเสียงนักร้องอายเอ๋ยสืบวัฒนธรรมให้ดังก้องน้องลาคณะมนุษย์ในค้นซาน้องลาท่องเที่ยวได้มาเสิร์ฟความมวลในพี่น้องมาลูกผ่อนใส่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คนงามเจ้าอยู่บ้านใด แม่แก้มลายลายหัวใจไอฮอนหุ่นหุ่น งานพาธาตุบรรณาดุล งานพาธาตุบรรณาดุลไอเจอแม่แก้มจุนพูนพาอายไปเที่ยวได้บ่นา
โอ้ยมาทางพี่อายน้องอยู่ไกลๆอยู่บ้านนาดูนี่นะ แนมเบิ งคุณเห็นบ่สูงสำฟ้า อยู่คู่เมืองนครตะกาศิลา มาห่วมสกางานพระธาตุนา ดูน ยับยางยอยกยังย้ายใกล้ๆเดินกันตกแต่ง ยับยางยอยกยังย้ายใกล้ๆเดินกันตกแต่งหักพ่อแยกจากกันนอพี่หักพ่อแยกจากกันนอพี่สายนั้นนี้ให้อยู่ใสสวยจ้องเข้าใส่ใจโยมือไหวองค์พระธาตุนาดูนให้มานำไปหนุนหักเฮาในเด้อ
แดนมหาสารคามงามแท้คือดวงแก้วพี่น้องพากันมาให้ตั้งจิตพร้อมพำกราบไหว้พระธาตุนาดูน ขอให้เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าฮอดฝันไฟ
พวกผู้ข้าขอบารมีพระชินสีสัมมาพุทธาองค์พระศาสดา พระเจติยาบรมธาตุนาโดน ให้พระพรขับสู่ลำแยงสะส่องสีแสงสว่างสวัยในคุณปกเกล้าเกสี
ครับ ลำแยงสาดส่องสีแสงสว่างสวัยใน กล่าวเกสีฮักษาคำ
สาคำควรเป็น
เป็น
นำคุณผลปลายาพอถ
นำคุณพลลายาพอพนอพรขอต่อพระเจดีย
นอมวอนขอต่อพระเจดีย สาธุชนแห่งธรรม
สาธุชนแห่งธรรม
หลังมาห้องมนต์นุนนำบารมีมิ่งสีนคราแดนดินตะกศิลาสารคามลือไกล
หลังมาห้อง นำบารมีมิ่งสีนาคารา แดนดินตะกาศิลาสารคาม สัทธาน้อมในองค์พระธาตุนาดู
ศรัทธาน้อมในองค์พระธาตุนาดูนย่อไว้ที่สูงสักการะบูชาพระสารีริกธาตุโยกโยย่อยิ่งจำปสีแม่นยิ่งพุทธ
ย่อไว้ที่สูงสักการะ ชาภาษาลิกธาตุ โยย่อยิ่งจำปสีแม่นยิ่ง ธา
มณฑลอีสานลำลือเลื่อนล้นเป็นเทวาขอ
อีสาน ล้น แดนเทวาขอ
จงรักษา
จงรักษาข้าผู้มาวอนน้อมนบเนียวว
ผู้ข้าผู้มาวอนน้อมนบเหนียววอน
อน
บรมธาตุนา
บรมธาตุนา
ดู ขอลาไปก่อนผู้แก้มอ่อนๆจากจรแล้วนะ อย่าห่างกันไกลยาสิไหลลืมลา ไว้เจอกันใหม่เด้อทุกท่านที่มา งานน้องลาปีหน้าค่อยมาพบพอกันขอลาไปก่อนนะ ขอลาไปก่อน ขอลาไปก่อนนะ น้องลาท่องเที่ยวขอลา
พี่น้องเอ๋ย ทำใจจะจากแล้วนำหาแนวมาวอนต่อ ขอพรผาดหน้าดูด รัศมีพุ่งสีพุ่งกระจาย สำหรับมือนี้น้องหลาคำแพง สาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการ ขอฝากขอคิด เวลามันหย่อนบ่ได้ แต่หมอลำหย่อนได้เด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวดสวดค่ะ กับสาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ
บริการ
สวยงามป้าสะบอนซ่อนนั่งล่ำแต่หัวเพียงกัน โอ้ยพี่นาติดตอนนี้เด้อไปอันฟอนบุญบังไฟให้แม่แน่
ปาดมาหลายแท้
เอองามงามงามเฮ็ดดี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 ปีนี้โอ้ยอันซ่อนเนาะ
ไปจังไดไปจังได
เดี๋ยวสิไปติดต่อกับคุณแม่สำนักศิลป์เพนอยู่สิไปฟ้อนบุญบังไฟปีหน้ามาก
บ่แม่นเพิ่นซ้อมเองบ่
มาแล้วจะได้ยินเสียงแล้ว
อย่างนี้แล้ว
เสียงแล้วได้ยินเสียงอาจารย์อีกผู้หนึงแล้วได้ยินแล้ว
คุณ แม่ผออีกคนนึงบ่
จักไปใส่ฮัตเตมาคุณแม่ผออีกผู้หนึ่ง
<laughs> มันหลายผอแท้
สาขานี่มิแต่คุณแม่ผอเนาะ เออคุณแม่ผอหลายหลายคุณแม่ผอเสือเขียวคุณแม่ผอเสือแดง
นี่ อย่านี่ล่ะอย่านี่เขายอมรับเบิดแล้ว
แมนแต่เนี่ยเขายอมรับหมดแล้วด็อกเตอร์ด็อกแต่ก็ออกหน้าออกตา มุจว่าเอ้ยมักได้สาขา
เป็นอย่างครับ
เอ้ยมักนั่งล่ำหัวเพียงกันสาบลาบเลย
เพิ่นคัดมาก
มีแต่พวกงามแมนเอ้ยมักท่าสุดท้ายนี่แม่นี่
ท่าหยัง
นี่ท่านี่นี่คือสแคปนี่นี่ท่าเอ้ยมากเอ้ยมากผู้ใดสอนจะหูบ่
ผู้ใดครับ
เอ้ยคือว่าเป็นคุณแม่ผอ.สำนักศิลป์นั่นแหละแม่มา ท่าล่ำ
สิสอนพร้อมกันกับคุณแม่ผอ.สวัสดิการนั่นล่ะเบิ่งส่ง
แม่อยู่ท่าเอามาผสมกันเนาะ ทาคุณแม่ผอ.ของสวัสดิการกับคุณแม่ผอ.สำนักศิลป์แล้วเอามาร่วมกันและเฮ็ดดีอยู่ปีนี้ ให้อยู่เสื้อผ้าหน้าผม ให้อยู่บักลากับอีลาแนะนำเหนือแนะนำโตค่ะ
สวัสดีครับน้องอันครับ
น้องอัน
สวัสดีค่ะน้องอ่ำค่ะ
น้องอ่ำก็น้องอันพี่ซื้ออุเด้อ ให้มันคลองกับอัน
เนี่ยคลองอีละ
โอ้ยกับว่าลงแฉให้ขาดจะโหดนักดนตรีก็ได้ โอ้ยโอ้ยตาสร้าง
อ่ะให้น้องแนะนำตัวเป็นเพลงว่าสันว่า
โอ้มีเพลงน้ำตี
มีเพลงมีเพลง
บอกคุณแม่สำนักศิลป์แต่งให้
แต่งให้แม่ผอ
แม่ผอสำนักศิลป์แต่งให้เนาะ
เสียงบทเพลงบรรเลงแววหวานท่องเที่ยวและการบริการมาแล้วเด้อจ้า
น้องอันเศรษฐศาสตร์
อัมปาริชาติฝากเสียงมนมา ขอฝากสโลแกนเรื่องเรียนเรื่องเที่ยวนั้นเรื่องเดียวกันขอแรงใจช่วยเชียร์ผลักดันส่งใจเติมฝันน้องลาคำแพง คณะกรรมการช่วยฮักเบิ่งแยงน้องลาคำแพง ท่องเที่ยวแน่เด้อ
โอ้ แล้วก็ห้องออกหน้าออกตาครับแต่
เอ่ยมักนี่แม่เอ่ยมักว่าเรื่องเที่ยวกับเรื่องเรียนเป็นเรื่องเดียวกันจะแม่นจะอาจารย์เจ้าคักเนาะ อาจารย์เจ้าก็เที่ยวดีดี
เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันเรื่องเรียนเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน
เสียงผู้ใดจะหู้บ้านเสียงผู้ใด
เสียงผู้ใดครับ
ของแม่บ่รู้
โอ้ไปเอาเงินก่อนล่ะไปเอาเงินก่อน
ไปเอาเงินก่อน
ไปเอาเงินก่อนไปเอาเงินก่อน
ก็เอาหมวยก่อน <laughs> เอาหมวยบ่นี้แล้วเลืออาตีเล็ก
เอาหมวยอ่ะ
เอาหมวยบ่เอาหมวยเสีย พิธีกร
พิธีกรพร้อม
ไอ้เศร้าบาทอีหลีตีลา ผู้ใดละใครเป็นตาสร้างแต่บอกซื้อได้เยอะบอก บอกออกใช้กับประกาศเรื่องขอบคุณนะคะขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรวาลวงศ์มณีผอ.สำนักศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ 20 บาทนะคะ 20 บาทที่ 2 ของอาจารย์ตั้มขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์โอ๊ยเดี๋ยวเราจะมาเป็นท่านอาจารย์ดรภูบดลงามมากผอ.สำนัก
ผอ.กองสวัสดิการ
20 บาท
แมน เดี๋ยวเว้าให้ถึงเด้อเจ้าเว้าบ่ถึงแล้วสั่งปิดไฟหอประชุมเด้ บ่ได้ใส่เด้
กระสร้างแล้วอ้าว2 นาทีก็มีแหงค่ะ2 นาทีก็มีแหงให้กระแรงเอื้อกระแรงใจกับสาขาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการ
ผู้ใดล่ะไปเอาป้ายอยู่อันอยู่ในตึกคณะมนุษย์
มาเด้อบัดนี้2 นาทีก็มีแหงค่ะช่อดอกไม้นะคะธง
เอาเรียนเชิญนะครับผม2 นาทีก็มีแหงสำหรับน้องหลาคำแพงจากสาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการพี่จุว่ามักหลายการบริการ
มักหลายบักหลาเป็นคนอำเภอใด
เป็นคนสาแก้วครับ
เอ้าเป็นคนสระแก้วเหรอคะ
สระแก้ว
อุ้ยทำไมได้มาเรียนอุบลอย่าบอกนะว่าตามแฟนมาถ้าตามแฟนมาเนี่ยพี่โกรธเลยนะ
คุณแม่มาทำงานอยู่นี่ครับ
อะไรนะคะ
คุณแม่มาทำงานอยู่นี่ครับ
อะไรนะคะ
คุณแม่มาทำงานอยู่นี่ครับ
คุณแม่มาทำงานอยู่นี่มาเหงาไหมคะ
ไม่เหงาครับมีเพื่อนครับ
ไม่เหงาก็แล้วโมเขาทางเลยเรียนสาขานี้ดูสิชื่อซะยาวเลยสาขาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการแต่น้องชื่ออะไรนะ
อันครับผม
น้องอันสามารถจัดการพี่ได้ไหม
ได้
เอ้าเขาก็มาจัดการเนาะสาขานี่ก็ถามต่อตัวเนาะ
ฮอดบริการผลละเบิ้งส่ง
น้องกินหมูยอเป็นไหมคะ
ไม่ชอบกินหมูยอ
อ๋อไม่ชอบกินหมูยอดีแล้วล่ะค่ะพี่ก็ไม่ชอบน้องผู้หญิงมาจากที่ไหนคะ
มาจากอำเภอม่วง30
โอ้อำเภอม่วง30บ้านเฮาเนาะอีหลาโอ้ไปจากไหนจะมาเรียนซื้อไอ้สาขานี่บอกไอ้ฟังเนี่ยมักเลาะมักเที่ยวสมบัติหรือเปล่ามักหาหมอลำแล้วเป็นจังใด
มักเที่ยวค่ะ
โอ้มัก
เที่ยว
มักเที่ยว
ได้ไปฮอดต่างประเทศผู้ใดนี่ไปจัดทงจัดทั่ว
โอ้จัดทงจัดทั่ว
จะได้ไปทั้งผุนบ่ได้ละละ
เอาจังสี่ให้อีหลาก็ประกาศขอมาเลขเต็มแขนคะแนนเต็มร้อยจากท่านคณะกรรมการซ้อมมาอยู่บ่ลูก
คณะกรรมการ
คณะกรรมการช่วยฮักเบิ่งแยงน้องล่าคำแพงท่องเที่ยวแน่เด้อ
โอ้สวดสวดค่ะจังไหนก็แล้วแต่ในที่ไหนก็แล้วแต่ถือใจคุณแม่ผอสองคุณแม่เล่าอยู่ดอกแล้วห้องยุกกากากินมันข้อแล้วสีแตกละบอก
เดี๋ยวจะจัดการซื้อเครื่องคาราโอเกะให้ไปฝึกร้องเพราะว่าจะได้ entertain ลูกทัวร์เวลาไปทัวร์น้ำเด้ต้องร้องเพลงได้เด้คุณแม่ผอเนี่ยเราร้องทั้งรถประจำ
แมน
แมนต้องให้เราสอนให้
แมนแล้วร้องเพลงมวนตัว
แม่เป็นคนร้องเพลงมวนเป็นคนแก้วเสียงดี
เสียงแล้วคือชะนี่นี่
เป็น อย่าดูถูกเด้
เออ
เป็นศิลปินออกอัลบั้ม
ศิลปินอัลบั้มได้
มีฮอดมิวสิกวิดีโอเป็นของเจ้าของเด้
บ่
ค่ายกะยอมสตูดิโอบ่ได้นั่น
บ่ เพลงอีหยัง เพลงอีหยัง
เพลงอีหยังบุ
เพลงอีหยัง
เพลงอีหยังบุ บ่แม่นเขาเอาออกจากผิดลิขสิทธิ์เขาหรือบ่ เอาออกจากยูทูบหรือบ่จาก
อ้าว สวดๆ ให้กับน้องหล้าคำแพงจากสาขาการจัดการและการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ
สวดๆ นี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ชื่นชม ชื่นชมมากเลย มาจากไกลเชิญพักผ่อน
ครับ เซามีแฮงด้านหลังก่อน
เดี๋ยวเจอกันหลังเวทีเด้อ เดี๋ยวสิไปสอบถามใหม่
<laughs> เอาเนี่ย มาไหนแล้วอยู่